ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดี มิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมา พูดคุยกันถึงเรื่องเหรียญชนิดละ 10 บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ หาค่อนข้างจะ เป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำ พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับ เพื่อ นำกลับไปหลอมครับ แล้วก็ผลิตเป็นเหรียญ 10 บาทรุ่นใหม่ครับ เป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่ <coughs> ออกมาให้พี่ๆน้องๆครับได้มา ใช้ในระบบหมุนเวียนกันต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญทั้ง 3 เหรียญนี้นะครับ มารวยก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณครับพี่ๆน้องๆที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ทางช่องมารวย Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ 10 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2545 นะครับ สภาพของเหรียญก็อยู่ที่ประมาณ 60-70% นะครับ ซึ่งจุดเด่นของเหรียญชนิด 10 บาทนะครับ ก็คือรายละเอียดของเหรียญนะครับค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือนะครับรูป พระปรางอย่างนี้ครับ ก็ค่อนข้างจะสวยงาม ตามแบบฉบับของเขานะซึ่งเป็นเสน่ห์ของเขาโดยเฉพาะตัวนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนครับ ข้อมูลของเหรียญครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสี สีขาวและสีทองนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และส่วนด้านซ้ายครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนตรงขอบนะครับ ขอบนอกนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนาราม บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 ซึ่งอักษรเบลชุดนี้นะครับ จัดทำมาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานะครับ สำหรับเบื้องล่างนะครับ ก็จะเป็นเลขบอกราคาเลข 10 ไทยและเลข 10 อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวาครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพ.ศ. ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2545 นั่นเองนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้นะครับเหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2545 นี้นะครับเป็น ประกาศใช้เหรียญ 10 บาทนะครับ เป็นวันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2531 นะครับ ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญครับยอดผลิตอยู่ที่ 61 ล้านนะครับ 333,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่า ค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ เดี๋ยวเริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี่ครับ อย่างที่มารวยแจ้งให้ทราบไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่า มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากนะเพื่อจะนำไปหลอมแล้วก็เป็นไปผลิตเหรียญรุ่นใหม่ออกมาใช้นะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้ครับเหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2545 นี้ครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 120 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ มารวยก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนะครับ เกิดขึ้นจากความผิดพลาดของการผลิตนะครับ หรือว่า เกิดขึ้นจากการปั๊มนะครับ อาจจะเป็นเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับ ไส้เลื่อนหรือว่ามีเรือต่างๆนะครับ ซึ่งราคานี้ค่อนข้างจะสูงกว่า ราคาหน้าเหรียญหลายเท่าตัวทีเดียวและยังเป็นที่ต้องการนะครับ กำลังเป็นที่นิยมของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญจำนวนมากนะครับ มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญ 10 บาทครับปีพ.ศ. 2537 นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนเลยนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีนะครับ สีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพ่อหลวงร.9ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนตรงขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 เบื้องล่างก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ เลข 10 ไทยและเลข 10 อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองครับ ส่วน ด้านขวาก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2537 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2537 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 150 ล้านนะครับ 598,831 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะครับ แต่ก็อายุอานามครับของเหรียญก็ เกือบจะ 30 ปีนะครับ ก็ยัง คงสภาพที่สวยงามเช่นเดิมครับสภาพของเหรียญก็อยู่ที่ประมาณ 60-70% นะครับแต่ลักษณะเด่นของเขาก็คือนะครับรายละเอียดของเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือ รอยเว้ารอยโค้งนะครับต่างๆนะก็ยังชัดเจน อยู่เหมือนเดิมครับนี่ก็คือจุดเด่นของเขานะครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ100 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลดีๆให้พี่ๆน้องๆครับได้รับชมรับฟังกันครับแต่ถ้าอยาก จะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญที่ติดลำดับนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญที่ หายากนะครับซึ่ง ราคาของเหรียญที่จะกล่าวมาเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับยิ่งเป็นเหรียญที่มี ติดลำดับแล้วมีลักษณะจุดเด่นแบบ ดังกล่าวนี้นะครับราคาสูงค่อนข้างจะแน่นอนครับนั่นก็คือเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ อาจจะเป็นเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับซึ่งมีการผิดพลาดทางการผลิต แล้วก็เหรียญมีเรือนะครับหรือว่าเหรียญไส้เลื่อนไส้แตกนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเหรียญที่มีการผิดพลาดทางการผลิตอย่างเช่นนี้ราคานี้ค่อนข้างจะสูงกว่า ราคาหน้าเหรียญที่มีหายากนะครับอาจจะเป็น หลักร้อยหลักพันไปเลยทีเดียวก็ได้นะครับสำหรับ เหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังที่มารวยได้กล่าวมานี้นะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนะครับกำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการนะครับของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับราคาจะสูงก็แพงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับที่คนสองคนครับที่จะ ตกลงราคากันเอาเองนะครับไม่ จำเป็นนะครับต้องมีราคาเท่านั้นเท่านี้ตายตัวนะครับสำหรับราคาเหรียญกษาปณ์ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจนะครับของบุคคลสองคน ที่จะติดต่อกันค้าขายกันนะครับ มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญ10 บาทครับปีพ.ศ. 2536 นะครับ ซึ่ง สภาพของเหรียญครับก็อยู่ที่ประมาณ 60% เหมือนกันนะครับเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วครับซึ่งอายุอานามครับก็อย่าง ที่ทราบนะครับเหรียญปีพ.ศ. 2536เกือบจะ30 ปีแล้วครับ แต่ก็ยังคงสภาพที่สวยงามนะครับจุดซึ่งเป็นจุดเด่นของเขานะครับสำหรับเหรียญ กษาปณ์ชนิด10 บาทนะครับ ข้อมูลของเหรียญครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีตัวอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่า10นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข 10 ไทยและเลข 10 อาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับด้านขวาครับก็จะ มีอักษรเขียนไว้ว่าประเทศไทยส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2536 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 10 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2536 นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ 10 ล้านนะครับ556,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ก็ยัง เป็นเหรียญที่ไม่ติดลำดับนะครับ ไม่ติดลำดับ1ใน 10 เหรียญหายากนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ150 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC แต่ถ้าพี่ๆน้องๆถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญที่หายากนะครับ ขอแค่มีลักษณะจุดเด่นดังที่ตลาดเขาต้องการนะครับกลุ่มคนนักสะสมเหรียญต้องการนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ ราคานี้ค่อนข้างจะสูงนะครับเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับสังเกตนิดเดียวครับจุดสังเกตนิดเดียวเลย อาจจะเป็นเหรียญที่มีเรือหรือว่าเหรียญไส้เลื่อนนะครับบล็อกเคลื่อนต่างๆนะครับ ราคานี้ก็ค่อนข้างจะสูงหลายร้อยบาทกันเลยทีเดียวครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับราคาตกลงการซื้อขาย ขึ้นอยู่กับบุคคล2คนนะครับที่จะตกลงการซื้อขายกันเราเองนะครับไม่จำกัดไม่มีราคาที่ตายตัวนะครับว่าจะต้องเท่านั้นเท่านี้นะครับขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายเท่านั้นนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันสำหรับคลิปนี้ครับ มารวย Channel สวัสดีครับ